สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารปฏิบัติการเครื่องโทคาแมกและทรงกดปุ่มปล่อยพลาสมาจากเครื่องโทคาแมกครั้งแรกในประเทศไทยและในอาเซียน วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก ทรงเปิดอาคารปฏิบัติการเครื่องโทคาแมกเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสองชั้นใช้เป็นพื้นที่รองรับเครื่องโทคาแมกเครื่องแรกของประเทศไทยและเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้เทคโนโลยีและวิศวกรรมด้านพลาสมาและฟิวชั่นของไทยและภูมิภาคอาเซียนช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนสนใจงานด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมขั้นสูงเพิ่มขึ้น โอกาสนี้ทรงกดปุ่มปล่อยพลาสมาจากเครื่องโทคาแมกครั้งแรกในประเทศไทยและในอาเซียน สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนและมหาวิทยาลัย ยี่สิบเอ็ด แห่งรวม ยี่สิบสี่ หน่วยงานคิดพัฒนาเครื่องโทคาแมกเครื่องแรกของประเทศไทยได้สำเร็จใช้ชื่อว่า ที ที วัน เป็นเครื่องที่พัฒนาจากเครื่องโทคาแมก เอช ที ซิกซ์ เอ็ม ที่สาธารณรัฐประชาชนจีนมอบชิ้นส่วนให้ประเทศไทย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานรับมอบชิ้นส่วนโครงประกอบหลักได้แก่ห้องสูญญากาศขดลวดสนามแม่เหล็กและระบบซีลินออยล์กลางเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ สถาบันฟิสิกส์พลาสมา วิทยาสถานวิทยาศาสตร์แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อให้ประเทศไทยมีความพร้อมรองรับเทคโนโลยีฟิวชั่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้พลังงานฟิวชั่นเป็นพลังงานธรรมชาติที่สะอาด ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นพลังงานแห่งอนาคตที่ก่อให้เกิดการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ในหลายด้าน ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล อุปสมบทนาคหลวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับสามเณรที่สอบได้เปรียญธรรมเก้าประโยคจำนวนสิบรูป อุปสมบทเป็นนาคหลวง ประกอบด้วยสามเณรพงศกรดีปิ่น สามเณรจุฑาวัฒน์หลวงคำ สามเณรธนาคารอ่อนขาว สามเณรปฏิวัติ ถาพุทธ สามเณรธีรพงษ์หาโคตร สามเณรธนชัย ผมทอง สามเณรสหรัฐเกิดสุข สามเณรชัยธวัฒน์อุตสาหะ สามเณรธนชาติรมประพฤติ และสามเณรทีปกรณ์อย่านอนใจ ในการอุปสมบทนาคหลวงวันนี้ มีสมเด็จพระพุทธาจารย์ วัดไตรมิตรวิทยารามเป็นพระอุปัชฌาย์ พระพรหมเสนาบดี วัดประทุมคงคาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระธรรมราชานุวัตร วัดโมลีโลกยารามเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ซึ่งสามเณรนาคหลวงเมื่ออุปสมบทแล้วจะไปจำพรรษาณวัดต่างๆได้แก่ วัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ วัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาคร วัดพระธาตุศรีจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ วัดคำเขื่อนแก้วจังหวัดอุบลราชธานี วัดโมลีโลกยารามกรุงเทพมหานคร วัดเจ้าอามกรุงเทพมหานคร วัดสวนหงส์จังหวัดสุพรรณบุรี วัดแสนสุขกรุงเทพมหานคร การบำเพ็ญพระราชกุศลอุปสมบทนาคหลวงมีมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เดิมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์เป็นนาคหลวง ต่อมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงรัชกาลปัจจุบัน ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารบุตรข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือผู้มีเชื้อสายราชสกุลรวมถึงสามเณรที่สอบพระปริยัติธรรมได้เปรียญเก้าประโยคเป็นนาคหลวง องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระนองและจังหวัดชุมพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยณหอประชุมเทศบาลตำบลน้ำจืดอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง องคมนตรีได้เชิญพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการป้องกันภัยและเมื่อเกิดภัยพิบัติไปกล่าวในที่ประชุมเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปรับเพื่อการช่วยเหลือที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ องคมนตรียังเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับราษฎรและเจ้าหน้าที่ จังหวัดระนองมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนรวม ห้า อำเภอ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้ว องคมนตรียังเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรในตำบลน้ำจืดจำนวน ห้า ครอบครัว จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบ ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยณหอประชุมโรงเรียนครนพิทยาพิทยาคมอำเภอสวีจังหวัดชุมพร องคมนตรีได้เชิญพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปกล่าวในที่ประชุมทั้งยังเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับราษฎรและเจ้าหน้าที่ จังหวัดชุมพรมีราษฎรได้รับความเดือดร้อนรวม สาม อำเภอ เจ็ดร้อยแปดสิบ ครัวเรือนองคมนตรียังเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรในตำบลครนจำนวน ห้า ครอบครัว องคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สาม ที่สิริบูรพาธรรมสถานอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายจิรายุอิสรางกูลณอยุธยาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่สามซึ่งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโคตรนครปฐมจัดฝึกอบรมขึ้นระหว่างวันที่หนึ่งถึงสามสิบกรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ณ สิริบูรพาธรรมสถาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นการส่งเสริมให้พระสงฆ์และสามเณร ซึ่งเป็นศาสนทายาทได้เรียนรู้วิถีแห่งการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน มีความรู้ความเข้าใจ ตลอดจนเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามหลักสติปัฏฐานสูตร นำไปเผยแผ่และนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง โดยครั้งนี้มีพระสงฆ์ที่ผ่านการฝึกอบรมจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด รูป ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเงินสนับสนุนโครงการฝึกอบรมนี้ ผ่านโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้พระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียน และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาให้มั่นคงสืบไป
เป็นการภิกษุและสามเณรทั้งหลาย
องคมนตรีเปิดงานวิจิตรแอทเชียงใหม่ สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริ วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานวิจิตรแอทเชียงใหม่ สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพง โครงการตามพระราชดำริ ณ น้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในแนวคิด Springs of Life น้ำพุแห่งชีวิต บอกเล่าเรื่องราวจากอดีตสู่ปัจจุบันของน้ำพุร้อนสันกำแพง เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ภายในงานใช้เทคนิคแสงสีเสียง ผสานสื่อผสม และเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีกิจกรรมสำคัญคือการจัดแสดงเลเซอร์บนม่านน้ำพุร้อน ประกอบด้วยดนตรีชุด Springs of Life น้ำพุแห่งชีวิต จัดแสดงความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนกับโครงการพระราชดำริ ทั้งยังมีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พร้อมจุดลงนามถวายพระพร ตลอดจนกิจกรรมต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเลี้ยงอาหารเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์เวลา สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีจักรพงษ์หอมไกรลาศเป็นผู้เชิญอาหารพระราชทานไปพระราชทานเลี้ยงแก่นักเรียนคณะครูและบุคลากรของโรงเรียนจำนวน สามร้อยเก้าสิบ คนเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์วัดโบสถ์ในพระราชูปถัมภ์เดิมชื่อโรงเรียนวัดโบสถ์เปิดสอนตั้งแต่ปี สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโรงเรียนไว้ในพระราชูปถัมภ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระราชทานนามโรงเรียนใหม่ว่า ทีปังกรวิทยาพัฒน์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร ปัจจุบันเปิดสอนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่หก ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สืบสานงานพระราชดำริตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เน้นการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ไทย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ขอเชิญชวนประชาชนลงนามถวายพระพรที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ และนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ บันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตภาวนาตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store การพัฒนาคลองเปรมประชากรและชุมชนโดยรอบตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชน ติดตามได้จากสารคดีโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากร วันนี้นำเสนอตอนที่สามเป็นตอนสุดท้าย
คลองเปรมประชากร เป็นโครงการนำร่องในการดำเนินการพัฒนาคูคลอง และชุมชนโดยรอบ ตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ลำคลองที่มีอายุการใช้งานมากว่า หนึ่งร้อย ปี ย่อมมีความเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลา ประกอบกับการขยายตัวของเมือง ที่ทำให้มีการสร้างบ้านเรือน รุกล้ำลงไปในคลอง ก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหาหมักหมมมานานปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงรับทราบถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หน่วยราชการในพระองค์ ร่วมกับประชาชนจิตอาสา ลงพื้นที่พัฒนา ทำความสะอาด ปรับปรุง แก้ไขปัญหา เพื่อให้คลองกลับมามีความอุดมสมบูรณ์ดังเดิม อันจะเป็นต้นแบบที่ดีในการพัฒนาคูคลอง และชุมชนแห่งอื่นต่อไป โครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อปรับปรุงคุณภาพของแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในช่วงฤดูฝนลดปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่เมืองและประการที่สำคัญยิ่งคือการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนโดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ริมฝั่งคลองให้น่าอยู่อาศัยเริ่มจากชุมชนบริเวณวัดเสมียนนารีเขตจตุจักรซึ่งแต่เดิมมีการปลูกสิ่งก่อสร้างรุกล้ำคูคลองขวางทางระบายน้ำมีสภาพแวดล้อมที่ไม่ถูกสุขอนามัยแต่ในวันนี้ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงให้ดีขึ้นโดยย้ายครัวเรือนที่เคยรุกล้ำลำคลองให้ขึ้นมาอยู่ในบ้านหลังใหม่ที่สร้างขึ้นอย่างถูกกฎหมายให้ประชาชนได้มีที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงเกิดเป็นชุมชนประชาร่วมใจหนึ่งและสองอันแสดงให้เห็นว่าความร่วมแรงร่วมใจและความสมัครสมานสามัคคีจะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ปัจจุบันประชาชนในชุมชนประชาร่วมใจ ริมคลองเปรมประชากรต่างมีความสุขกับบ้านหลังใหม่ที่แข็งแรงปลอดภัยและมั่นคงและเพื่อให้เกิดความยั่งยืนของพื้นที่ส่วนตัวและพื้นที่ส่วนรวม หน่วยราชการในพระองค์พร้อมด้วยมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และหน่วยงานต่างๆอาทิกรุงเทพมหานครกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสสส เอส ซี จี ตลอดจนประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันจัดกิจกรรมมอบต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ชุมชนต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงสนพระราชหฤทัยถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติการอนุรักษ์ป่าไม้และการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองหลวงซึ่งมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้สนองพระราโชบายสร้างป่าเล็กในเมืองใหญ่โดยจัดสร้างสวนสาธารณะสวนป่าสวนดอกไม้นานาพันธุ์เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นปอดขนาดใหญ่สำหรับหายใจ รับอากาศบริสุทธิ์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังจิตสำนึกแก่ประชาชนและเยาวชนให้ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอีกด้วย ต้นไม้ที่มอบแก่ชุมชนประชาร่วมใจในครั้งนี้ประกอบด้วยพันไม้ต่างๆอาทิไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวซึ่งนอกจากจะมีประโยชน์จากความสวยงามแล้วยังสามารถนำไปใช้ประกอบอาหารภายในครัวเรือนเสมือนมีแปลงผักประจำบ้านเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและยังได้อาหารที่มีประโยชน์และปลอดภัย นอกจากนั้นในบริเวณพื้นที่ว่างของชุมชนยังจะมีการติดตั้งอุปกรณ์ออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกิจกรรมสันทนาการในยามว่างรวมทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึกของการอยู่ร่วมกันในสังคมด้วยความสมัครสมานสามัคคีในหมู่สมาชิกของชุมชน
ขอบคุณเลยที่สร้างมาอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้แบบมันไม่ใช่เฉพาะตัวเรา มันทำให้แบบทุกคน เขาแบบดีขึ้น มีความสุขขึ้นค่ะ มันไม่ต้องคิดแล้วว่าวันนี้จะกลับบ้านยังไงอะ ซื้อคุณภาพชีวิตให้ลูกหลานตัวเอง เปิดประตูออกมาแล้วมันรู้สึกดี มันเห็นคนแบบออกมารดน้ำต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ตอนเย็นมานั่งคุยเด็กปั่นจักรยานเล่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันเอออย่างนี้แหละที่แบบฉันต้องการมาตลอด ยี่สิบแปด ปี อนาคตอะหนูว่ามันอาจจะต้องดีขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ย
มันน่าดูขึ้นน่ะ น่าอยู่ขึ้นเยอะ
บรรยากาศดีขึ้น ริมคลองสวยขึ้น
ผมว่าเป็นโครงการที่ดีนะ ที่ทำให้เราสามารถ ดีดตัวเองจากคำว่าสลัม นะขึ้นมาเป็นบ้านมั่นคง
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้คน คนมีรายได้น้อยอย่างเราสามารถมีโอกาสมีบ้านเป็นของตัวเองได้ มัน มันมองเห็นอนาคตน่ะ ชุมชนนี้คือมองเห็นอนาคตว่าลูกเราสามารถ อยู่ได้ตลอด ตลอดและตลอดไป
ไม่ไปไหนแล้ว ปักหลักอยู่ที่นี่แล้ว
พระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานแนวทางในการพลิกฟื้นความสมบูรณ์ของคูคลองและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจึงสะท้อนให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงใส่ใจ ดูแลทุกสุขของพสกนิกรโดยเริ่มต้นจากจุดเล็กๆก่อนที่จะขยายผลไปสู่ภาพรวมของประเทศสมดังพระราชสัตยาธิสถานที่พระราชทานไว้ในพระปฐมบรมราชโองการว่าจะทรงปฏิบัติพระราชกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วค่ะ อีกสักครู่กลับไปพบกับคุณวันวิสาและคุณเจษดานะคะ ส่วนช่วงนี้ดิฉันอรณิเพชรวงศ์ศิริลาไปก่อนสวัสดีค่ะ